หมวกเป๊ะเป๊ะเยเย หมวกมันเป๊ะเป๊ะเยเยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำกับข้าวกันแล้ว วันนี้จะมาแกงหน่อไม้แบบใต้นะ แกงแบบใต้ใต้จ้า ว่าแกงแบบไหน มาดูวัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบก็คือ แกงหน่อไม้ก็ต้องมีหน่อไม้อะเนาะ วัตถุดิบรวมๆของสาเนาะ หน่อไม้ ผักเหลียง สตอ กุ้ง ใส่เห็ดฟาง สานึกอยากกินจ้ะ และก็แกงใส่น้ำกะทิเนาะ เครื่องปรุงก็มี หอม กะปิ น้ำตาล เกลือ ไอไอไอชูรสไอพวกนั้นเราเติมทีหลังตอนหลังจ้ะ แต่นี่ไอนี่ของหลัก จะเน้นกะปิสักหน่อย แกงใต้เนาะ แกงใต้เขาจะเน้นกะปิจ้า ไปดูกันเลยค่ะ หิวแล้วจ้ะ หิวหิวต้องรีบทำจ้ะ อันดับแรกก็ติดแก๊สก่อนนะ เอาน้ำกะทิตั้งเลยจ้า มองเห็นไหม ไม่เห็นเนาะ อยากให้เห็นข้างในอะ อยากให้เห็นเนื้อ เดี๋ยว เอาละ ใส่กะปิหัวหอมลงไป น้ำตาลกะปิหัวหอมน้ำตาลนะ นี่หนวดกุ้ง มีหนวดกุ้งติดมาด้วย กะปิหัวหอมน้ำตาล แกงพวกนี้ต้องปรุงด้วยเกลือเป็นหลักนะจ๊ะ ต้องปรุงด้วยเกลือจ้ะ ถ้าเราไปปรุงกับน้ำปลากับซอสนี่จะไม่เข้ากับรสชาติจ้ะ ล้างก็ละลายหมดพอดีเกลือ สาล้างก่อน ล้างให้ละลายเหลือนิดเดียวจ้ะ จ้า อุ้ย มดมาจากไหนนี่เต็ม มีมดน้ำจะท่วมก็ว่า ใส่ โอมามิเลย ตามด้วยหน่อไม้เลยจ้ะไม่ต้องให้น้ำกะทิเดือดจ้า หน่อไม้นี่อ่อนมากสาเอาก็แต่อ่อนๆมาเนาะ น่าทานนะจ้า ทีนี้พอใส่หน่อไม้แล้วต้องรอให้เดือดจ้ะแล้วค่อยค่อยเติมไอ้พวกอื่น หน่อไม้ขาวมาก สาทำขาวเที่ยวนี้นะเดี๋ยวทดลองอีกครั้งนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไงให้มันขาวไม่ให้มันเหลือง เราต้มไว้แกงถ้าขาวแล้วสวยจ้ะ สังเกตที่พวกแกงขายอะหน่อไม้ก็จะขาว สาทำเมื่อวานนี้ขาวจ้ะขาวทำสูตรนี้จ้ะ แต่ต้องทำให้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 ชัวร์ก่อนนะ เดี๋ยวชัวร์แล้วจะมาบอกว่าทำยังไง กะปิยังไม่ละลายเลยใส่กะปิเยอะ แกงหน่อไม้นี่เน้นกะปิกะปิให้เยอะหน่อยจ้ะ แก๊สนี่มันช้าน้ำลงแล้วก็หัวแก๊สมันจะเสียจ้ะ เวลาเราแกงเราทำกับข้าวมีน้ำล้นลงน้ำแกงล้นลงแล้วหัวแก๊สเสียหมดจ้ะ ระบบมันจะขึ้นไม่ดีแล้วต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยใช้ไม่ได้เปลืองแก๊สอย่างเงี้ย แก๊สหัวเร่งด้วย รอให้เดือดรอให้เดือดก่อนเด้อ ตามด้วยเห็ดจ้ะ เห็ด เห็ดฟาง ตามด้วยเห็ดฟาง ตามด้วยผักเหลียงนี่ผักเหลียง รอเดือดอีกครั้ง รอเดือดอีกครั้งหนึ่ง สาแกะปูแช่ฟิตไปสาลืมนานนานมากแล้วนะ ทำไข่เจียวดีกว่า ลืมไปรื้อตู้เย็นแล้วเจอเมื่อกี้เนื้อปู แช่ไว้สามเดือนได้แล้วมั้งลืม เริ่มเดือดแล้วจ้า ตามด้วยกุ้งเลย กุ้งนี่เราใส่หลังสุดไม่ว่าจะแกงจะอะไรก็แล้วแต่ยกเว้นผัดผักนะ ผัดผักรวนกุ้งก่อนจะใส่กุ้งตอนหลังบางทีมันอาจจะไม่สุก แต่ถ้าแกงนี่ใส่กุ้งหลังสุดจ้า ไม่ว่าแกงส้มแกงกะทิแกงอะไรก็แล้วแต่เนาะ ใส่กุ้งหลังสุดแล้วพอเดือดยกเลย อันนี้สตอสตอสตอใส่หลังกุ้งอีกนะเนี่ย ต้องการให้มันกรอบ อืม คนแกงยังน้ำลายแตกค่ะเธอ รสชาติได้แล้วนะสาชิมแล้ว สาจะไม่ให้หวานไม่ให้เค็มมาก รสชาติอ่อนๆจ้า แกงหน่อไม้ใส่สตอใส่กุ้ง ใส่ผักเหลียงใส่สองลงเลยจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่ใส่สตอเนาะ ให้เดือดให้ดี ให้เดือดให้ น่าทานไหมคะทุกคน ได้แล้วจ้า ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะจ้า แกงหน่อไม้ใส่ใส่สตอค่ะจ้ะ ใส่สตอใส่ผักเหลียงใส่กุ้งจ้ะแกงหน่อไม้แบบใต้ใต้ใต้จ้ะ แต่คนใต้ก็เรียกต้มกะทินะก็คือแกงนั่นแหละจ้าแกงหน่อไม้จ้า แกงกะทิหน่อไม้จ้า